ด้านซ้ายมือจะมีป้ายเหล็กสีแดงสูงนะครับผมป้ายเหล็กสีแดงสูง แล้วนะครับขับไปอีกประมาณ50 เมตรครับ ด้านซ้ายมือ ด้านแต่ซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีร้านท่านครการเกษตร ครับ ร้านท่านครการเกษตรครับ นี่ร้านท่านครการเกษตร ตรงข้างท่านครการเกษตรนะครับ ตรงนี้นะครับก่อนถึงปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ ซ้ายมือจะมีหมู่บ้านสันติธานีครับผม ถ่ายย้อนแสงนะครับ หมู่บ้านสันติธานีนะครับเลี้ยวเข้าไปเลยครับผม หมู่บ้านสันติธานีเลี้ยวเข้ามาในซอยประมาณ50 เมตรนะครับ ประมาณ50 เมตร มันจะมีซอยขวามือซอยแรกนะครับ ตรงนี้ศาลพระภูมินะครับผมศาลพระภูมิ ขวามือซอยแรกนะครับ ขวามือซอยแรกนะครับ ขวามือซอยแรกเลี้ยวเลยครับเลี้ยวขวามือซอยแรก ครับ ขับไปเรื่อยๆครับผม ขวามือซอยแรกขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับขวามือซอยแรกขับไปเรื่อยๆมีบ้านรักหลานหลานรักมีร้านหลานรัก ขับไปอีกซอยที่หนึ่งนะครับขับไป หลังสีเหลืองทางกำแพงสีเหลืองเจ้าเดียว กำแพงสีฟ้าครับ ขับไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ซอยตรงนี้จะเป็นบ้านที่เขา ห้ามเข้าเป็นซอยที่เขาห้ามบุกรุกนะครับ ห้ามบุกรุก ไปอีกครับตรงไปอีกครับไม่ต้องเลี้ยวครับตรงไปอีกห้ามบุกรุก ครับ ตรงนี้นะครับ ด้านขวาด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายจะมีบ้าน หลังสีส้มตัวนี้นะครับ จะมีที่ตรงเสาไฟฟ้านะครับตรงนี้จะมีศาลพระภูมินะครับผม ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับผม ไม่ตรงนะครับถ้าตรงมันจะเป็นซอยตันนะครับผมมันจะเป็นซอยตันจะมีรถบรรทุกจอดอยู่ให้เราเลี้ยวซ้ายซอยนี้นะครับ ตรงบ้าน สีส้มมีศาลพระภูมิอยู่นะครับ ตรงนี้เลี้ยวเข้ามานะครับผมเลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้าไปนะครับตรงไปเรื่อยๆไม่ต้อง เลี้ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะมีบ้านหลังคาสีเขียวนะครับบ้านหลังคาสีเขียวบ้าน รั้วสีเขียว ตรงนี้มันจะเป็นสามแยกตรงไปเลยครับผมตรงมาเลยครับ ตรงมาเลยตรงนี้นะครับ จะมีป้ายครูดนตรีสี่อยู่ที่เสาไฟฟ้าครับผม ป้ายครูดนตรีสี่อยู่ที่เสาไฟตรงไปครับ จะมีบ้านฝรั่งนะครับเป็นบ้านสองชั้นใหญ่โตมากครับผมโดยมีบ้านหลังเดียวใหญ่โตมากติดป้ายประกาศว่าขายด่วนนะครับตรงนี้เป็นบ้านฝรั่งสองชั้นเป็นบ้านเหมือนกับตู้ตรงนี้ เป็นบ้านฝรั่งสองชั้นนะครับ ขับไปอีกประมาณ50 เมตรนะครับ 50 เมตรบ้านเราจะอยู่ซ้ายมือครับ อันนี้บ้าน655นี่แหละครับตรงนี้นะครับบ้าน1664นะครับผมนี่คือบ้านหลังนี้นะครับร้านครูดนตรีบ้าน664นะครับ บ้านหลังนี้ครับ มาถึงแล้วก็กดออดหรือบีบแตรเรียกได้ครับผม หลังนี้ครับผม บ้านเลขที่664นะครับ ชื่อป้ายนะครับก็จะจางหน่อยนะครับ ก็จะมี เลขรถ 9934จอดอยู่ในบ้านสีขาวนะครับผม กดแตรเรียกได้เลยครับ